Lamb, chicken, chicken, the big piece.
เป็นเมืองเก่าเป็นอาคารเก่าเนาะมันจะมีแบบว่าชื่อเมลเบิร์นนะครับแล้วก็ชื่อซิดนีย์
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แคนเบรานะครับ เมืองหลวงของออสเตรเลียนั่นเองแล้วก็เป็นวันเต็มของเราหลังจากที่เราขับรถมาจากที่จินดาบายนะครับเมื่อวานเนาะแล้วก็ เมื่อคืนก็ไม่ได้ไปไหนครับอยู่ห้องแล้วก็แบบมีไปกินข้าวที่ร้านอาหารก็ไปกินสปาเกตตี้นั่นเองนะครับผมเป็นสปาเกตตี้เส้นสีดำเป็นเส้นปลาหมึกหมึกหมึกสปาเกตตี้นะครับ สปาเกตตี้สีดำดำเพราะหมึก นะก็อร่อยอยู่นะครับแล้วก็กลับมานอนนะครับแล้วก็เมื่อเช้าไปกินข้าวเนาะ คือเมื่อคืนฝนตกทั้งวันเลยนะครับทั้งคืนไม่ใช่ทั้งวันเลยทั้งคืนนั่นเองนะครับก็เลยอยู่ห้องนะครับที่โรงแรมแล้วก็เมื่อเช้าก็ไปกินอาหารเช้านะครับ เดวิดก็เป็นเป็นถั่วเป็น baked bean นะครับแล้วก็ไข่แล้วก็ขนมปังทางผมก็เป็นอิตาเลียนสไตล์ไข่เจียวกับไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อร่อยอยู่เหมือนกันนะครับ plan วันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะขับรถเที่ยวรอบๆใน แคนเบรา
ว้าว
Look at these. Yellow. Yellow, pink.
โอ้โห อันนี้สีชมพูเลยครับดอกนี้สวยเลยแหละ เนี่ยครับทุกคน
Here we are, nice sunny day in Canberra, and we're at Old Parliament House today. You can't go in, it's a museum actually now because it was closed in when the new one was opened in nineteen eighty-eight. We've been in once many years ago on our first visit. It's quite interesting inside because it's, it's quite, um, quite old and not very big, and there's not much room in there. But and at the moment you can't go in because there were some protesters and they set fire to the doors at the front, so they're having to renovate.
Going to do? Where's the life I? Where's my shy head? Is this called living?
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อาคารรัฐสภาของแคนเบรานั่นเองนะนี่เป็นอาคารใหม่นะครับเนาะก็ เราสามารถ เดินขึ้นตรงนู้นได้นะครับ เดินขึ้นแบบขึ้นหลังคาตรงฝั่งนู้นนะครับเป็นขึ้นแบบเป็น สนามหญ้าเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะเดินถึงข้างบนนะเขาน่าจะกั้นไว้นะครับแค่เดินแค่ตรงมุมๆนั้นเอง
They spent a bit of money on it, you know. It was built quite well. So this is the Great Hall. Where they hold lots of important events.
Wow, look at this big.
ก็นะครับทุกคนเนาะภายในอาคารรัฐสภาคือใหญ่มากเลยนะครับ รูปภาพต่างๆนี่ก็จะเป็นรูปภาพของนายกรัฐมนตรีในออสเตรเลียนั่นเองที่
He was from nineteen eighty-three to nineteen ninety-nine, Bob Hawke.
เคย ดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ
He died last year.
ก็มีหลายคนอยู่นะครับนายกรัฐมนตรีหญิงของออสเตรเลียนะครับ
Last year, the year
ชื่อว่าจูเลียกิลาร์ดนะครับ
He was Prime Minister.
ผมเคยเจออยู่ที่สนามบินครั้งหนึ่งนะตอนที่
And this is Julia Gillard, who you saw
ผมเดินทางนะครับ
at Adelaide Airport once.
ตัวแบบจำลองนะครับของอาคารรัฐสภานะครับของพื้นที่เต็มๆเลยนะครับเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะข้างในนะครับใน
Queen Elizabeth.
ในห้องนะครับ พื้นที่ รอบๆ
Okay.
โอเคครับทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวผม พาไป
Afternoon tea, scones, jam and cream.
ทานของว่างเนาะหลังจากที่เราเดินรอบๆต่างๆนะครับใน
This is the Queen's Cafe. That's the Queen's.
อาคารรัฐสภา
In fact, there's a statue.
เราก็มานั่ง
Cheers. Cheers to ice cream.
ทานกาแฟเย็นนะครับ แล้วก็
Mm.
กินสโคนนะครับเป็นอาหารว่างนะครับคนอังกฤษรู้จักดีนะครับอาหารแบบนี้นะครับ อร่อยนะครับมีแรงขึ้นกว่าเดิมเลย อืมอยากผมชอบมากเลยเนี่ย
There's a fully, I saw a, a fully blank puzzle, like just a white puzzle.
Honey Parliament House
Let's hope they don't think too much of that.
<laughs> Honey Honey candy.
Mm.
Oh, here, see? This one? House wine. Sixteen dollar. ชมสถานที่เสร็จแล้วนะครับ เมือง อาอาคารรัฐสภาแคนเบราไปแป๊บเดียวนะครับ อ่า เนาะก็คือเข้าฟรีนะครับ เข้าชมฟรี ก็คือทีเนี้ยก็จะมีอาคารใหม่กับอาคารเก่าฝั่งนู้นที่ผมบอกนะครับ หลังจากนี้เราก็ไปดูสถานที่อื่นๆต่อนะครับ เราก็อยู่บนเขานะครับ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวิวนะครับ ที่มองลงไปข้างล่างก็จะมีแบบอ่า อาคารรัฐสภานะครับ เมื่อวานเราก็อยู่ฝั่งนู้นตรงแม่น้ำนะครับ ตรงแม่น้ำเนาะ ก็แบบนั่งแบบดูวิวอะไรต่างๆ เมื่อวานฝนตกนะครับ แต่วันนี้คืออากาศดีนะครับ ร้อนด้วยแหละ ประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะครับ เนาะเป็นวิวเมืองหลวงของออสเตรเลียนั่นเองนะครับ เมืองหลวงไม่ใช่ซิดนีย์นะ ไม่ใช่เมลเบิร์น
This is the National War Memorial. Um, they're doing quite a lot of work on it at the moment, redeveloping it, making it bigger, spending a lot of money. Um, and if you want to come here at the moment, you must book online in advance.
ตอนนี้นะครับผมก็เดินนะครับ จะไปกินอาหารเย็นนะครับ นะครับก็
Should have got those.
วันนี้ โทรไปร้านไทยนะครับ แต่ไม่มีคนรับนะครับ ก็เลยแบบ ก็คิดว่า ไปกินอาหารอินเดียแล้วกันนะครับ
Show them the streets of Canberra on a busy Saturday <laughs> night.
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ
I know it's summer and there's nobody here.
คือแบบไม่มีคนเลยนะ เงียบมาก แคนเบราคือแบบ What going on? It's not like Melbourne.
Well, apparently Melbourne's dead at the moment. No one dare go out because of you know what.
ก็คือที่จริงวันนี้นะครับ เราคิดว่าเดวิดบอกว่าไปกิน
Oh, that's Zoo Bar. I saw that on the map.
Yeah, that's what I just look at it. ที่จริงร้านนี้เราว่าจะมาจองอยู่นะครับ แต่ ไม่รู้ว่าเป็นไรไม่รู้ก็เลยไม่ได้จองนะครับ เป็นอาหารออสเตรเลียแล้วก็ผับสไตล์นะครับ ชื่อว่าซูบานั่นเอง แต่ซู Z O O ก็ร้านอาหารอินเดียที่เราไปกินเนี่ยก็ระยะทางประมาณสัก หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด นาที
So we've got butter chicken, lamb rogan josh, palak paneer, rice, and a bread basket, which is enormous.
Yeah,
I think I'm gonna leave all the rice to you.
For me, yes. So we're going to have the lamb rogan josh.
Lamb rogan josh.
Mm.
See if it builds. It's not immediately spicy, but then it shouldn't be really.
Not many places doing the mix, mix,
No.
they call mix.
Bread basket.
My choice normally is going to be uh, lamb rogan josh. I always like, and then David, David going to have always he always like butter chicken. You will like, yeah?
I'll try the, uh, one you think is
Tofu.
tofu. You know, it's quite good.
Mm.
Hmm? Tasty.
Oh, tasty.
Is it tasty, actually?
Mm. Wow, flavor.
Does it beat out? Is it as good as our local?
One point less.
Oh, well, that's close.
Yeah, nearly there, yes. Really close.
Mm.
I know why this one not this little bit watery.
Yeah.
Yeah, a little bit thicker. Be perfect, yeah.
It'll be perfect. It looks right. It looks like the chicken's been cooked on the barbecue. Uh, like two pieces of chicken. They're big pieces of chicken.
Yeah. Like, believe me, it's like a little bit,
I need a lot of sauce. It's a bit watery, but
yeah, watery, yeah. Yeah. A little bit thicker be perfect.
yeah.
Mm. It tasty.
They're very tasty, isn't it?
Yes. ก็นะครับทุกคนเนาะอาหารอร่อยนะครับ แล้วแบบ แล้วแบบตรงเนี้ยครับเป็นเมืองเก่าเป็นอาคารเก่าเนาะมันจะมีแบบว่าชื่อเมลเบิร์นนะครับแล้วก็ชื่อซิดนีย์ building นะเนาะก็นั่นแหละเดินไปรอบๆนั่นนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เรามาเที่ยวที่แคนเบราพรุ่งนี้นะครับเราก็ขับรถไปที่ซิดนีย์นะครับแล้วก็พักที่นั่นสามวัน ถ้ามีอะไรสวยๆงามๆหรือว่าสถานที่ต่างๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนทุกคนไปดูด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูคลิปของเรานะครับ ก็ so thank you very much for watching our video, okay, and you see us in Sydney. Bye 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 bye.